เช้านะคะ วันนี้เราจะพาไปดูเบเบดกันอีกนะคะโอ๊ย อะไร
มีการเสียหาย
เราก็จะพาไปดูเบเบดเลยนะคะ
อันนี้นะครับ เกิดจากสปริงเกอร์อยู่ที่บ้านนะครับแต่น้ำมันไม่ไหลมาที่นี่
เดี๋ยวเราก็จะตั้งเบเบดก่อนเลย
เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับบางต้นก็ถอดใบอ่อนเยอะ
นั่นคือแล้วก็ต้องเล่นตัวเดียวนะคะ เพราะว่า
นี่จะเป็นอีกต้นนึงครับที่ใช้งานแล้วนะครับ
แม่บอกแล้วว่า
เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าเนี่ยดูเขาแตกใบอ่อนเยอะเลยครับเขาก็ได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วนะครับอันนี้ฝังรากนะครับ นี่รากลงดินแล้วครับ ดูรากครับ รากทะลุครับ 1 เดือนครับรากทะลุเก่งแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ก็เป็นเหตุวิธีที่เราปลูกแล้วก็
เรามาแล้วนะคะ
ฝังลึกครับเพราะว่ารากเขาจะเดินไวครับแต่อันนี้เราตั้งไว้เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ
นี่ เดี๋ยวเราก็จะมา ตัวนี้เหมือนเดิมนะนี
เผื่อท่านใดยังไม่เคยดูของคลิปของเรานะครับ
่
ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นแต่ต้นนี้รู้สึกว่า
ไอโพนี่เรียก ง่ายๆนี่
ตั้งหัวน้ำไม่ตรงกับ
ของปลอมนะทุกคนนี่
ต้น ทุเรียนนะครับ เหมือนต้นนี้เคยขาดน้ำนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวเลยนะ
ถามว่าทำไมเราถึงรู้ว่าต้นนี้เคยขาดน้ำก็
วันนี้เรามีเรียนพิเศษนะตอนเช้าเราต้องรีบ
ใบเขาร่วงไปบางส่วน แล้วก็มี การแตกตามาหลังจากที่ทุเรียนเขาหล่นใบหล่นไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้อาหารนะครับ
เล่นทีนี้ก็ รีบไป เรียน
เขาก็จะมีตาแตกขึ้นมาแทนเพื่อรับอาหาร
โอ้ย
ใบที่หล่นเราดูจากที่นี่ครับมีการหล่นของใบ แสดงว่าต้นนี้เคยมีการขาดน้ำ
ว่า three two one go shoot
ก็เลยยังไม่ค่อยสวยเหมือนต้นที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะพาไปดูต้นที่ปลูกเมื่อ1 เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวย้อนไปด้านหลังต้นนู้นนะครับ ผม
Kenapa
ว่าปลูกกับไม่ปลูกมันต่างกันตรงไหนครับ ครับต้นนี้เป็นที่เราปลูกไปเมื่อ1 เดือนที่แล้วนะครับ
ลืม
มีการแตกยอดแตกใบนะครับใบเริ่มแก่แล้วครับ
เดี๋ยว
พุ่มสวยเลยครับ
เราต้องเล่นให้ครบสี่ครั้งใช่ไหม
ต้นนี้นะครับ อันนี้กิ่งนี้ไม่ค่อยถูกใจนะครับเราตัดทิ้งเลย
ตัดไปนี่
ใบปิดไว้ตรงนี้ได้นะได้ประโยชน์หญ้าแห้งอะไรเราก็ปิดไว้แบบนี้
ครั้งที่สอง
อันนี้นี่ใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับ
ให้เรา
อันนี้ครบ 1 เดือนแล้วใบเริ่มเทสลาดแล้วครับ
ใส่ตรงนี้เข้าไป ใส่ตรงนี้เข้าไป
เดี๋ยววันนี้ครับเราจะปลูกให้ดูนะครับ วันนี้เราจะให้ดูดินของเราด้วยนะครับ ว่า
อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่
ทำไม ที่เรามาปลูกเป็นดินลูกรังแบบนี้
เราไม่ใส่เลย
หรือดินหินดินก้นบ่อแบบนี้ ทุเรียนเราถึงมีการแตกยอดดี ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะดินที่เราผสมเอามาปลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าดินที่เราผสมปลูกทุเรียนเวลาปลูกเราใช้ยังไงทำยังไงนะครับขึ้นดีทางด้านนี้ครับ ครับผมวันนี้จะทำให้ดูหนึ่งต้นนะครับว่า
นี่นะ
เราทำยังไงนะครับอันนี้เป็นดินก้นบ่อนะครับ
ใกล้จะอยู่แล้ว อันนี้สองอยู่เลยเดี๋ยวรอบต่อไปสามอ่ะ
มีหิน แล้วก็เหนียว ครับ อันนี้ฝนตกไปเมื่อวานนะครับ
โว้ย
ดินจะเปียกหน่อยนะครับ ครับเราจะขุดลึกลงไปประมาณ 10 เซนนะครับ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น เมื่อกี้เราร้องเพลงแล้ว
หรือถ้าจะลึก